สักพักก็เลยดีแล้วนอนต่อดีกว่าก็นอน ส่วนมากถ้าฝันเนี่ยก็ฝันเป็นสถานการณ์จริงเนี่ย
เจ้าค่ะ
อยู่นี่ก็ฝัน มาอยู่ที่นี่ ทำอะไรก็ฝันก็ทำอย่างนั้น ก็อยู่ด้วยกันคล้ายๆกัน รอบก่อนว่านี่ฝันว่าฝัน แล้วก็รู้ตัวว่าฝัน ทีนี้ก็เลย ไปเจอกับไอ้พวกนั้นก็ คุยกันเรียบร้อยแล้วก็ฝันว่าตื่นมาแล้วอยู่ในฝันนั่นแหละทีนี้ก็ว่าเมื่อกี้ก็ แต่ฝันแล้วก็ดันจำได้ว่าตื่นมา ก็สงสัยอะไรเนี่ยก็เลยคิดว่าแต่มันฝัน แล้วก็รู้ตัวแบบนี้ก็ไม่รู้จะฝันทำไม ก็เลยนอนใหม่ก็ยังไม่เห็นฝันนะ พอนอนหลับไป ก็หลับจริงๆไอ้หลับในฝันนะฝันว่านอนแล้วก็ตื่นมาอีกทีอ้าว ก็คือไอ้ตอนที่ฝันว่าฝันเนี่ยอีกมิติหนึ่งซ้อนกันไป แล้วตื่นมาก็ยังฝันอยู่แต่ก็ยังสติอย่างนี้ธรรมดานี่แหละ รู้สึกว่าตื่นอยู่ คือถ้าฝันชั้นเดียวเนี่ย มันไม่ได้ไงมันรู้ไง
เจ้าค่ะ
มันก็เลยหนีไปฝันอีกลบลงไปอีกขั้นหนึ่ง ล็อกหนึ่ง มันก็ยังไปตามไปรู้อีก มันก็เลยฝันไม่นาน หน่อยหนึ่งนี่แป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเรารู้แล้วรู้ตัว รู้ตัวคือว่ามาทำอะไรอยู่นี่ รู้ตัวมาทำอะไรแล้วคือถ้ามันเหตุการณ์ไม่ต่อเนื่องกัน สัญญานี่มันตามไป ถ้าเกิดเหตุการณ์อยู่ดีๆโผล่เข้าไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วไม่ต่อเนื่องกันไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยมันจะสงสัยแล้ว สติมันจะเกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วมาทำอะไรอยู่นี่ พอไม่มีคำตอบ ไอ้ฝ่าย สัญญาอัตโนมัติ ที่มันเป็น โปรแกรมตรวจสอบพวกนี้อยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมอยู่มันก็บอกว่าแสดงว่าไม่ได้อยู่โลกมนุษย์นะ อยู่คนละโลกแล้ว แล้วพอคิดแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะรู้ขึ้นมาใช่คนละที่จริงๆนะจะขึ้นแบบนั้นเลย มันไม่ขาดตอนนะไอ้คนสติฝึกแล้วขาดก็ขาดไม่นานขาดแป๊บเดียว ถ้าขาดแล้วสืบต่อไม่ได้ว่าไปไหนมาทำทำไมถึงมาที่นี่ทำอะไรมาบ้าง ไม่ได้คนทั่วไปนี่มันยังไม่มีเลย ยังจำไม่ได้ว่าเจ้าของไปทำอะไรที่ไหนแล้วก็อยู่ที่ไหนเนี่ยขาดปัจจุบัน นะ แต่ถ้าคนอยู่กับปัจจุบันตลอดบ่อยๆแล้ว จนเป็นธรรมดา พอไปอยู่ในปัจจุบันแต่ว่า เหตุข้อมูล มันไม่เข้ากันกับปัจจุบันจริงๆเป็นปัจจุบันไปอีกมิติหนึ่งแล้ว มันลิงก์กันไม่ได้นะถ้าพูดภาษานี้ข้อมูลมันไม่ลิงก์กันมันก็เฮ้ยอะไรวะทันทีเลยนะ ระบบมันก็เสียนะระบบมันก็ เปลี่ยนระบบใหม่